สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกเว็บไซต์มูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะครับ โดยให้ท่านนะครับที่เป็นทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ของมูลนิธิครูดีของแผ่นดินนะครับ thaisuprateacher ดอท โอ อาร์ จี นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านทำการคลิกปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกแบนเนอร์สมัครสมาชิกด้านหน้าได้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับให้ท่านนะครับทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นลิงก์ในการสมัครสมาชิกนะครับ คลิกเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของประเภทสมาชิกนะครับ ให้ท่านนะครับทำการเลือกกลุ่มสมาชิกของท่านไปก่อนนะครับ หลังจากท่านทำการเข้าไปแล้วนะครับ ค่อยไปเลือกสังกัดอาชีพอีกที แล้วกลุ่มตรงนี้จะเปลี่ยนตามอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นครูอาจารย์นะครับ ส่วนคำนำหน้าชื่อนะครับ ตรงนี้พอคลิกเมาส์นะครับ จะมีให้เลือกนะครับ นายนางนางสาวเด็กชายเด็กหญิงนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ ให้ท่านทำการพิมพ์เข้าไปได้นะครับ เช่น ด็อกเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นรองศาสตราจารย์ก็ได้นะครับ พิมพ์ข้อมูลอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นคำนำหน้าชื่อนะครับ แล้วก็ให้กรอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับนะครับ ตรงนี้รหัสบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักนะครับ หากรหัสบัตรซ้ำกันจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ หนึ่ง รหัสบัตรประชาชนจะใช้ได้กับ หนึ่ง อีเมลเท่านั้นนะครับ อีเมลนะครับ ตรงนี้เป็นอีเมล ควรแนะนำให้ใช้ Gmail เป็นหลักในการสมัครนะครับ และเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงสะกดถูกต้องนะครับ โดยสมาชิกเก่านะครับ ให้ทำการลงทะเบียนโดยใช้อีเมลเดิม รหัสผ่านเดิมนะครับ ในการดึงข้อมูลประวัติกิจกรรมของท่านได้นะครับ ส่วนสมาชิกใหม่นะครับ ให้ทำการลงทะเบียนโดยใช้อีเมลใหม่ อีเมลอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ตรวจสอบข้อมูลอีเมลให้สะกดถูกต้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รับอีเมลยืนยันนะครับ รหัสผ่านตรงนี้จะสามารถตั้งรหัสกี่ตัวก็ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ทำการพิมพ์รหัสผ่านยืนยันอีกครั้งนะครับ รหัสต้องตรงกันนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านทำการคลิกอ่านนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Privacy Policy นะครับ ทำการติ๊กตรงนี้นะครับ ฉันยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการและนโยบายความเป็นส่วนตัวและกดปุ่มลงทะเบียนครับ ตรงนี้รหัสผ่านถ้าไม่ครบ สิบสาม หลักมันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ทำการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะมีปุ่ม ตรงนี้นะครับ ขึ้นปุ่มว่าส่ง Verify Email อีกครั้งนะครับ ให้ท่านทำการล็อกอินเข้าไปที่ อีเมลของท่านนะครับ เพื่อดูว่ามี อีเมล ยืนยันเข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ให้กดปุ่ม ส่ง Verify Email อีกครั้งนะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีอีเมลเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านสมาชิกนะครับทำการคลิกเข้าไปที่เมล register at thaisuprateacher dot org นี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่ม verify email address นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ จะเป็นการยืนยันอีเมลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ท่านนะครับทำการ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็คลิกปุ่มคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการอัปเดตข้อมูลของท่านนะครับ เพื่ออัปเดตประวัติส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือท่านสามารถใส่วันเดือนปีเกิดได้นะครับ พิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะ กดตรงปฏิทินนี้ได้นะครับ เลือกปีได้นะครับ กรอกเบอร์โทรของท่านนะครับ สัญชาตินะครับ ศาสนานะครับ ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการยืนยัน บัตรประชาชนนะครับ โดยท่านนะครับทำการถ่ายรูป ยืนถือบัตรประชาชนของท่านนะครับหน้าตรง นะครับไม่สวมหมวกนะครับหรือแว่นตา เครื่องประดับนะครับ ถ่ายเป็นรูปครึ่งตัวก็ได้นะครับ ภาพชัดเจนแสงสว่างเพียงพอนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านทำการอัปโหลดรูปเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะครับ ขนาดภาพไม่เกินหนึ่งเมกเท่านั้นนะครับ แล้วกดปุ่มบันทึกครับ ครับตรงนี้ นะครับหลังจากบันทึกเข้ามาแล้วนะครับให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเพื่ออัปเดต ข้อมูล อาชีพตำแหน่งสังกัดนะครับโดยคลิกปุ่ม เพิ่มข้อมูลอาชีพหรือตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้ท่านทำการ เลือกได้เลยนะครับ อาชีพที่ใกล้เคียง กับท่านนะครับ อย่างของผมก็จะเลือกเป็น ครูบุคลากรนะครับ ก็เลือกเป็นตำแหน่งย่อยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับทำการอ่านเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับว่าถูกต้องหรือไม่และกดปุ่มยืนยันความถูกต้องครับ นะครับตรงนี้ครับก็คือให้เป็นการค้นหาโรงเรียนหรือสังกัดนะครับไม่ต้องพิมพ์ชื่อลงไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียนเข้าไปนะครับ ให้พิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมสมมุติโรงเรียนขึ้นมานะครับ แล้วกดปุ่มบันทึกข้อมูลอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เสร็จสิ้นในการสมัครสมาชิกนะครับรอเจ้าหน้าที่ทำการอนุมัติประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับ สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอนุมัตินะครับ เงื่อนไขในการอนุมัติสมาชิกนะครับ หนึ่งนะครับยืนยันตัวตนด้วยอีเมลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยกดปุ่ม Verify Email ตรงนี้นะครับหลังจากกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ หากท่านไม่ได้รับอีเมลนะครับให้ทำการตรวจสอบเข้ามาที่ ถังขยะนะครับอีเมลถังขยะ junk mail หรือว่า spam mail นะครับ อาจจะมีอีเมลหลงเข้ามาในนี้นะครับให้ท่านทำการคลิกเข้าไปแล้วก็ verify email address ได้นะครับ หลังจาก Verify Email Address แล้วนะครับ ท่านก็ทำการเข้าไปอัปเดตประวัตินะครับ อัปเดตข้อมูลสังกัด อาชีพตำแหน่งนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปคู่บัตรประชาชนนะครับ ข้อสองก็คือ อัปโหลดเอกสารบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ ท่านจะต้อง ถ่ายรูปยืนถือบัตรโดยเลขบัตรของท่านนะครับ จะต้องตรงกับรูปที่ ต้องตรงกับที่ท่านกรอกเข้ามานะครับ เลขเดียวกันนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เลือก ตำแหน่งอาชีพสังกัดกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวให้ครบถ้วนนะครับ แล้วรอเจ้าหน้าที่อนุมัติ นะครับ ตัวนี้ก็จะ ผ่านเงื่อนไขการการสมัครสมาชิกนะครับ